หน้าที่ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาและวันนี้รักษาราชการแทนท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลานะครับ และรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีการขับเคลื่อนภารกิจกลุ่มงานที่สามงานสร้างชนชาวไทยรับรู้ข้อมูลรอบด้านและเข้าใจสถานการณ์ที่เป็นจริงดำเนินการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อวิทยุในฐานะที่เป็นหน่วยงานของกรมประชาสัมพันธ์ในส่วนภูมิภาคเป็นพื้นที่ที่ยังคงปรากฏความเคลื่อนไหวของผู้ก่อความรุนแรงอยู่เนืองๆ
อันนี้จริงๆแล้วสื่อคือตัวบุคคลนะครับคนที่เป็นสมาชิกในกลุ่มนั้นกลุ่มนี้นะไม่ว่าจะเป็น Facebook ตอนนี้ผมผมมาเปิดนี่แม่มาเนี่ยผมแทบจะมาเป็นคนแรกเลยนะ นะครับผมผมเสียดายผมอ่านเจอแล้วผมผมไม่ได้ซื้อคือร้านน่ารักมากนะไอ้มันจะมีหลาย หลายอะไรหลายห้ามแกะอ่านนะเขาไม่ได้ห้ามแพะไม่ได้ห้ามม้าไม่ได้ห้ามอะไรนะก็หายป๊บนะครับอย่างเมื่อเช้าเนี่ย ถ้าใครไม่ดูเขาจะเป็นคนจัดการประชุมครั้งต่อไปเอง ปรากฏว่า ไปตัดยาง จะให้ ข่าวสารเนี่ยได้เผยแพร่ไปถึงพี่น้องประชาชนง่ายครับ เขาไปเสนอแนะผู้บริหาร ในบริษัทเอาเทปไปรีรันไปออกอากาศอีกซ้ำอีกครั้งในภาคบ่าย นะครับยืนประชุม ก็มีเนี่ยมีมีโพเดียมอย่างเงี้ยไม่พอ นะครับประเดี๋ยวเสร็จจากนี่ก็จะมีประชุมที่องค์การบริหาร
แม้ว่าท่านจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านคงยังไม่ถึงหกสิบปีมั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ให้เป็นแค่หกสิบใบหน้าก็แล้วแต่แต่ท่านคงจะเป็นน้องแหละนะท่านคงจะเป็นน้องบอกก็ไปได้ว่าอีกวันหนึ่งเราไปคีรีวงศ์นะคะเราก็จะมีป้ายให้ถ่ายรูปกันอีกรอบ
ในพื้นที่เล็กๆนะครับอยู่คอนโดเนี่ยก็ปลูกถั่วงอกกิน
แก้วเนี่ยสิบห้าถึงสิบหกเราก็แจ้งกับหาดแก้วว่าเราจองสิบห้าแล้วก็ออกสิบหก
ครับ มีไหมครับอะไรครับผู้ใหญ่ครับพี่ ตรงนี้เป็นเรื่องของความสำคัญและก็บทบาทหน้าที่ของโฆษก ทำไมมันถึงเกิดสถานการณ์ความมั่นคงในสุดโดยการเอาแนวทางนี้มาใช้คือกลุ่มอะไรครับ นี่ก็คือวิธีการหนึ่งของการของการดำเนินรายการ ผมจะไม่เล่าเชิงประวัติศาสตร์ให้ท่านฟัง ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นนักรบนะครับไม่ได้เป็นนักรบยังไม่ได้ออกมาเป็นอากีลูกพี่ผมนั่งอยู่คนหนึ่งนะมาจากสบายย้อยพี่เนี่ยศิษย์เก่า พี่
สองสาม
เรือไอ้วันนี้ครับดูมาจากโลกไปนอกเข้ามากิริวง แต่แต่ว่าได้สิบสองปี สิบสองมาสิบสามปีไปรบอะไรก็ไม่ พื้นที่ที่ทำกินกับที่ที่ของกินในการทำผู้ใหญ่กำนันนี่อาจจะเข้าใจกับหนูตัวเข้าใจน้องๆเข้าใจว่า คณะกรรมการจากบ้านผมแต่ การพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันวันนี้ท่านตั้งไว้ว่าได้รับปริญญาเจ็ดที่ที่ว่าปัจจุบันนี้ได้ปีประมาณเจ็ดล้าน
พระกรรมการ ทุกทัพ คอตายอย่าพูดตายตายกัน ซับเหงื่อที่ไหล
ถ้าไม่ได้เมียนี้ต้องไม่เป็น
กาแล้วแต่ไม่ออกมาปันนี้แน่
สามผงมังคุด สี่ผงหัวปลา ครับ
น้ำน้ำหอมนี่ถ้าเป็นน้ำได้ไหมครับยศห้องห้องได้ไปดูได้
ใช่ใช่ยังไม่ได้ครับยังไปเจอก๋วยเตี๋ยวให้ผมไม่ได้ที่ สามสรรพคุณ สี่ส่วนผสมห้าวิธีใช้หกสถานที่วันเดือนปีที่ ค่ายราคาเถากันไหมเถากัน ข้างในเหมือนกันไหมเหมือนกัน กระบวนการของภาครัฐ ครับภาครัฐมาส่งเสริม
เอาไปได้เลย